ถ่ายไว้เธอเบิ่งดูเธอตอนใหญ่อะ มักเลียเสา อ่ะนั่นนี่อ่ะ ปลายดาวปลายดาวแม่เอาออกมานั่งข้างนอกนะ พ่อก็ได้บ่ได้ย่านเชื้อโรคเข้าปากลูกเด้อเด็ก โดยนอนหัวอยู่หั่นแหละไปต้มน้ำให้ลูกเลยอาบน้ำ สกปรกมากๆสกปรกมากๆแต่ลูกสาวเอ้ย